สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะพูดถึงพระธรรมโรมบทที่สิบสองนะคะ ก็อาหารแข็งนิดนึงเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะดำเนินชีวิตแบบนี้ แต่ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้านะคะ พระวจนะบอกว่า ขอให้ความรักมาจากใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้อง จงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกัน อย่าอ่อนระอา จงมีจิตใจกระตือรือร้น ด้วยพระวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความจริง จงสู้ทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเห็นอกเห็นใจ ถ้วยธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสน จงอุตส่าห์ต้อนรับแขกแปลกหน้า จงอวยพรแก่ผู้ที่เคี่ยวเข็ญท่าน จงอวยพรอย่าแช่งด่าเลย ข้อนี้ยากหน่อย <laughs> จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี ถ้าเขามีความสุขก็มีความสุขกับเขานะคะ จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ ถ้าเขามีปัญหาก็เข้าไปนั่งข้างๆเขานะคะ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่าใฝ่สูง อย่ายอมสมาคมกับคนต่ำต้อย อย่าดูถูกคนนะคะ อย่าถือว่าตัวฉลาด อย่าทำชั่วตอบแทนการชั่ว อันนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย <laughs> บางทีเขาทำไม่ดีกับเรา เราก็อยากแก้แค้นใช่ไหมคะ แต่จงมุ่งทำสิ่งสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี ถ้าเป็นได้ เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่านจงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับเรานะคะ บางเรื่องไม่ต้องไปต่อ จบที่เราเบาที่สุด <laughs> นี่แน่ท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า อย่าแก้แค้น แต่จงมอบการนั้นไว้ แล้วพระเจ้าจะทรงลงโทษ เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเรา เราเองจะตอบแทน แต่ว่าถ้าศัตรูของท่านหิวจงให้อาหาร นั่น <laughs> ไม่แก้แค้นไม่ว่ายังเอาอาหารไปให้เขาอีก ถ้าศัตรูของท่านหิวจงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำก็จงให้น้ำเขาดื่ม เพราะว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับมาคืนดี ในฉบับขยายความบอกว่าถ้าศัตรูของท่านหิวจงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำจงให้น้ำเขาดื่ม เพราะว่าการทำเช่นนี้จะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับมาคืนดี อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี พระคัมภีร์ก็สอนเราเรื่องยากๆนะคะ แต่ว่า ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าถ้าเรา พึ่งพา พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรัก ความรักชนะทุกสิ่ง เราจะไม่ทำชั่ว ตอบแทนการชั่วค่ะ พระเจ้าอวยพร